ปล่อยให้ความเศร้าอยู่โดยไม่ยึด ในชีวิตของคนเราทุกคนล้วนต้องเจอกับความเศร้าความทุกข์หรือความเจ็บปวดทางใจในบางช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นจากการสูญเสียคนที่รักการผิดหวังในสิ่งที่หวังไว้หรือแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความเศร้านั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและจริงแท้เป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่ธรรมะสอนคือเราไม่จำเป็นต้องยึดหรือเกาะกับความเศร้านั้นอย่างถาวร แม้ว่าเราจะรู้สึกเศร้าเราก็ยังสามารถเลือกที่จะปล่อยให้ความเศร้าอยู่ได้โดยไม่จมปลัก ไม่ยึดติดกับมันมากเกินไปจนกลายเป็นบ่วงพันธนาการ ความหมายของการปล่อยให้ความเศร้าอยู่ การยอมรับความเศร้าไม่ปฏิเสธหรือฝืน การปล่อยให้ความเศร้าอยู่คือการยอมรับว่าในขณะนี้เรากำลังเศร้าและนั่นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องปิดบังไม่ต้องเก็บซ่อนหรือพยายามหลีกเลี่ยง เพราะการปฏิเสธความเศร้านั้น อาจทำให้ใจเราติดขัด เกิดความขัดแย้งภายในและเจ็บปวดมากขึ้น การรู้จักสังเกตและรับรู้โดยไม่ตัดสิน ความเศร้าจะเกิดขึ้นและดับไปตามกาลเวลาเราสามารถฝึกใจให้สังเกตความเศร้านั้นด้วยความใจเย็น เป็นกลางเหมือนคนดูเมฆที่ลอยผ่านฟ้าไม่ต้องรีบจับต้องไม่ตัดสินว่าความเศร้านั้นดีหรือไม่ดี เพียงแค่รับรู้ว่าตอนนี้ฉันเศร้าแล้วปล่อยให้มันดำรงอยู่ในขณะนั้น ไม่ยึดติดไม่ผูกพันกับความเศร้า การยึดติดหมายถึงการจับมั่นรู้สึกว่าต้องมีความเศร้าแบบนั้นตลอดไป หรือให้ความเศร้านั้นกำหนดความรู้สึกตัวตนของเราเช่นฉันเป็นคนเศร้าหรือฉันไม่อาจผ่านความเศร้านี้ไปได้การไม่ยึดติดคือการตระหนักว่า ความเศร้านั้นเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราวไม่ใช่ตัวตนของเราเอง ประโยชน์ของการปล่อยให้ความเศร้าอยู่โดยไม่ยึด ช่วยให้จิตใจสงบและเปิดกว้างขึ้น เมื่อละความยึดติดได้ความเศร้าจะไม่ทำร้ายเรามากนัก แต่จะกลายเป็นบทเรียนและการเติบโตทางใจ ลดความเจ็บปวดและความทุกข์ซ้ำซาก การยึดติดกับความเศร้าทำให้ใจหมกมุ่นเป็นทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าปล่อยวางเราจะรู้สึกเบาใจและพร้อมที่จะฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น พัฒนาความเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเรารู้จักปล่อยให้ความเศร้าอยู่เราก็เข้าใจธรรมชาติของอารมณ์มากขึ้น ทั้งของตัวเองและของคนรอบข้าง วิธีปฏิบัติจริงในการปล่อยให้ความเศร้าอยู่โดยไม่ยึด ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าออกอย่างตั้งใจสังเกตความรู้สึกเศร้าที่เกิดขึ้นโดยไม่ขัดขืน พูดคุยกับความเศร้า แทนที่จะผลักไสลองถามใจตัวเองว่าทำไมถึงเศร้า ความเศร้านี้กำลังบอกอะไรฉัน การตั้งคำถามอย่างอ่อนโยน ช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกนั้นลึกซึ้งขึ้น ไม่ตัดสินตัวเอง อย่าวิตกกังวลหรือรู้สึกผิดที่เศร้า เพราะความเศร้าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเศร้าได้ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง เชื่อว่าความเศร้าจะผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยไปการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ปล่อยให้ความเศร้าอยู่โดยไม่ยึด คือการยอมรับความเศร้าอย่างเข้าใจและสงบโดยไม่จับมั่น ไม่ยึดติดจนเป็นบ่วงพันธนาการในใจแต่ปล่อยให้มันดำรงอยู่เป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราวหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วค่อยๆปล่อยวางไปตามธรรมชาติของมัน นี่คือหนทางแห่งความสงบ และปัญญาที่จะนำใจเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงในที่สุด เรียนรู้ที่จะปล่อยใจไม่ให้ความเศร้าครอบงำ ในชีวิตของคนเราทุกคนต้องเคยเจอกับความเศร้าความเจ็บปวด หรือความสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม ความเศร้าเป็นอารมณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญกับสิ่งที่ทำให้รู้สึกสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการจากลาการผิดหวัง หรือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ไม่ใช่การปฏิเสธ หรือหลีกเลี่ยงความเศร้านั้นไปโดยสิ้นเชิง เพราะการปฏิเสธอารมณ์เหล่านี้เหมือนกับการกดทับสิ่งที่อยู่ข้างใน จนสุดท้ายมันอาจปะทุขึ้นมาในรูปแบบที่รุนแรงกว่าเดิม การปล่อยใจในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉย หรือทิ้งความเศร้าให้ลอยไปอย่างไร้ความหมาย แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความเศร้าเหล่านั้นอย่างเข้าใจอย่างลึกซึ้ง รู้ว่าอารมณ์เศร้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องจมอยู่กับมันตลอดไป เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยใจเราจะค่อยๆปลดปล่อยความคิดและความรู้สึกที่หนักหน่วงออกไป เหมือนกับการปล่อยลมออกจากลูกโป่งที่ถูกบีบอัดแน่นๆ จนเกิดความรู้สึกอึดอัดภายใน การปล่อยใจช่วยให้เราได้หยุดคิดไม่ยึดติดกับความเศร้าไม่ยอมให้มันกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมชีวิตเราได้ การปล่อยใจคือการให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อนทางใจ ไม่ใช่การเร่งรีบหายเศร้าอย่างรวดเร็ว แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกนั้นอย่างสงบไม่ใช่ต่อสู้หรือหลบหนี แต่รู้ว่านี่คือความรู้สึกหนึ่งที่ผ่านเข้ามาและก็จะผ่านไป เมื่อเรามองเห็นความเศร้าในมุมนี้ เราจะสามารถปล่อยวางและปล่อยใจได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การปล่อยใจยังหมายถึงการเปิดพื้นที่ในใจให้กับความสุขความหวัง และความสงบใจที่แทรกซึมเข้ามาในช่วงเวลาที่เราไม่ได้เศร้า เพราะชีวิตไม่ได้มีแต่ความเศร้าเพียงอย่างเดียวความสุขและความสงบเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับความเศร้า ถ้าเราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับความเศร้าเราก็จะพบว่าหัวใจเรายังสามารถเปิดรับสิ่งดีๆได้เสมอ การฝึกฝนปล่อยใจอาจเริ่มจากการฝึกสติในชีวิตประจำวันเช่น การหายใจเข้าลึกๆช้าๆเมื่อรู้สึกเศร้าหรือการนั่งเงียบๆให้ใจได้สัมผัสกับความรู้สึกอย่างที่มันเป็นโดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงมัน และเมื่อเวลาผ่านไปความเศร้าจะค่อยๆคลายตัวลงโดยธรรมชาติ การเรียนรู้ที่จะปล่อยใจไม่ให้ความเศร้าครอบงำ คือการให้ใจได้มีพื้นที่และเวลาในการรับรู้และเข้าใจความเศร้าอย่างแท้จริง โดยไม่ปล่อยให้ความเศร้ากลายเป็นนายจ้างที่คอยสั่งการชีวิตเรา แต่เป็นเพียงเพื่อนร่วมทางที่ผ่านเข้ามาและจากไปอย่างสงบ เมื่อความเศร้ามาเยือน การยอมรับและปล่อยวาง ในชีวิตของมนุษย์เราความเศร้าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มันมาเยือนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสียการผิดหวังความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกว่างเปล่า โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน ความเศร้าเหมือนเมฆหมอกที่เข้ามาปกคลุมใจ ทำให้เรารู้สึกหนักอึ้งและอ่อนแอลง แต่แทนที่จะหนีหรือผลักความเศร้านั้นออกไปเรามาลองมองความเศร้าในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น คือการยอมรับและปล่อยวาง ซึ่งเป็นหนทางสำคัญที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่มืดมนนี้ไปได้อย่างสงบและเข้มแข็ง ความเศร้าไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ก่อนอื่นเราควรเข้าใจว่าความเศร้าไม่ใช่สิ่งผิด หรือสิ่งที่เราควรเกลียดชัง มันเป็นความรู้สึกธรรมชาติที่เกิดขึ้น เมื่อเราประสบกับความสูญเสียหรือเหตุการณ์ที่ทำให้ใจเจ็บปวด ความเศร้าสอนเราให้รู้จักความรักความผูกพันและความหมายของชีวิต การปล่อยให้ใจรับรู้ความเศร้าอย่างเต็มที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง และรู้จักความรู้สึกของผู้อื่นมากขึ้น การยอมรับความเศร้า ขั้นตอนแรกของการเยียวยา ยอมรับหมายถึงการเปิดใจรับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่ปฏิเสธ หรือหนีจากมัน แม้ว่าใจจะรู้สึกเจ็บปวดแต่การยอมรับคือการให้พื้นที่กับความรู้สึกนั้นได้แสดงตัว หลายคนเมื่อเผชิญกับความเศร้ามักพยายามบอกตัวเองว่า อย่าเสียใจ อย่าคิดมาก หรือต้องเข้มแข็ง ซึ่งเป็นการตัดขาดจากความจริงของความรู้สึกตัวเอง วิธีนี้อาจทำให้ความเศร้ายังอยู่แต่ถูกซ่อนไว้ในใจจนวันหนึ่งมันอาจระเบิดออกมาในรูปแบบที่รุนแรงขึ้น การยอมรับความเศร้าคือการพูดกับตัวเองว่า ฉันรู้ว่าฉันกำลังเจ็บปวด ฉันยอมรับความรู้สึกนี้ ซึ่งเป็นการให้เกียรติและความเมตตากับตัวเอง เป็นเหมือนการเปิดประตูให้ใจได้ปลดปล่อย และเริ่มกระบวนการเยียวยา ปล่อยวางไม่ใช่การลืมหรือเลิกสนใจแต่เป็นการปล่อยให้ใจได้สงบ หลังจากยอมรับความเศร้าแล้วขั้นตอนต่อมาคือการ ปล่อยวาง หลายคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าปล่อยวางหมายถึงลืม หรือตัดขาดจากสิ่งที่ทำให้เศร้า แต่นั่นไม่ใช่ความหมายที่แท้จริง การปล่อยวางคือการปล่อยให้ใจไม่ติดยึดอยู่กับความเจ็บปวด ไม่ยึดติดกับอดีต หรือความทรงจำที่ทำให้ทุกข์แต่ยังคงจดจำและเคารพความรู้สึกนั้นอย่างสงบ เหมือนกับการปล่อยนกที่ถูกกักขังในกรงเมื่อเราเปิดกรงให้มันบินออกไป นกไม่ได้ลืมว่ามันเคยถูกขังแต่ตอนนี้มันมีอิสระที่จะบินไปในท้องฟ้ากว้างใหญ่ เต็มไปด้วยแสงแดดและลม การปล่อยวางช่วยให้เราไม่ถูกความเศร้าครอบงำจนหมดแรง แต่กลับสร้างพื้นที่ให้ใจได้พักผ่อนรักษาตัวเองและเติบโต วิธีการฝึกใจยอมรับและปล่อยวาง สังเกตความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน ให้โอกาสใจได้รู้สึกเศร้าโดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงมัน หรือบอกตัวเองว่าควรจะเป็นแบบไหนเพียงแค่เห็นความรู้สึกนั้นอย่างที่มันเป็น พูดคุยกับตัวเองด้วยความเมตตา เหมือนเพื่อนที่ดีคอยปลอบใจบอกกับใจว่า มันโอเคที่จะรู้สึกแบบนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอ ฝึกสติและสมาธิ การนั่งสมาธิหรือลมหายใจช่วยให้ใจสงบ และมีพื้นที่ว่างสำหรับการปล่อยวาง เขียนบันทึกความรู้สึก การเขียนช่วยให้เราเข้าใจความรู้สึกของตัวเองดีขึ้น และทำให้ความเศร้าถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบที่ไม่ทำร้ายใจ ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น ไม่ต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวการพูดคุยกับคนที่เรารัก หรือผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้เราไม่โดดเดี่ยวในความเศร้า ความเศร้ากับการเติบโตของใจ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับและปล่อยวางความเศร้า เราจะค้นพบว่าเบื้องหลังความเจ็บปวดนั้นมีบทเรียนล้ำค่ารอเราอยู่ ความเศร้าสอนให้เรารู้จักความเข้าใจความอดทน และความรักที่ลึกซึ้งต่อชีวิต ใจที่เคยหนักอึ้งจะค่อยๆเบาขึ้นและแม้จะไม่ลืมความเศร้า แต่เราจะสามารถก้าวเดินต่อไปด้วยความหวังและความเข้มแข็งที่เกิดจากการเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญ เมื่อความเศร้ามาเยือนอย่าปฏิเสธ หรือวิ่งหนีจากมันแต่จงยอมรับด้วยใจเปิดกว้าง และเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเศร้านั้นอย่างสงบความเศร้าไม่ใช่สิ่งที่จะทำลายเรา แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เรารู้จักความจริงแท้ของชีวิต และความงดงามของหัวใจมนุษย์ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูและเติบโต ในชีวิตของคนเราไม่มีใครไม่เคยเศร้าความเศร้าเหมือนเงาที่ตามมาพร้อมกับการมีชีวิต บางครั้งมาเงียบๆบางครั้งมาโครมครามแต่ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน ความเศร้าก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตและหากมองให้ลึกซึ้ง จะพบว่าความเศร้าไม่ได้มาเพื่อทำร้ายแต่มาเพื่อสอน ความเศร้าไม่ใช่ศัตรู คนเรามักมีแนวโน้มจะผลักไสความเศร้าเหมือนเป็นภัยคุกคามทางใจ พอเศร้าแล้วก็รีบหาทางหนี ดูหนังฟังเพลงออกไปเที่ยว หรือแม้แต่หลอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในเต็มไปด้วยน้ำตา แต่แท้จริงแล้วความเศร้าไม่ใช่ศัตรูที่มาทำลายใจเรา มันคือสัญญาณจากภายในว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตต้องการความใส่ใจ บางสิ่งกำลังเปราะบาง บางสิ่งยังไม่ถูกเยียวยา และบางสิ่งอาจกำลังเติบโต ความเศร้าคือครูผู้แสนใจดี ครูที่แท้จริงไม่ใช่คนที่มาบอกแต่เรื่องง่ายๆสนุกๆ แต่คือคนที่ช่วยให้เรามองเห็นตัวเองในมุมที่เราไม่กล้ามอง และนั่นคือสิ่งที่ความเศร้าทำ มันทำให้เราหยุด มันทำให้เราทบทวน มันเปิดพื้นที่ให้เราซื่อสัตย์กับความรู้สึก ในความเงียบของความเศร้าบางครั้งเรากลับได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดขึ้น ในน้ำตาบางทีเรากลับเข้าใจว่ารักคืออะไร ในความเปลี่ยวเหงาบางครั้งเรากลับได้เรียนรู้ความหมายของการอยู่กับตัวเอง ครูที่ดีไม่ใช่คนที่ทำให้เราหัวเราะตลอดเวลา แต่คือคนที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองลึกขึ้น และความเศร้าก็ทำหน้าที่นี้อย่างอ่อนโยน โดยไม่เร่งรีบไม่ดุด่า เพียงแต่ค่อยๆชี้ให้เราดูว่าอะไรคือสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ อะไรคือสิ่งที่เรายังผูกติด อะไรคือสิ่งที่เราควรปล่อยวาง เรียนกับความเศร้าไม่ใช่หลบเลี่ยง หากเราเปลี่ยนท่าทีจากกลัวความเศร้ามาเป็นเปิดใจเรียนรู้จากความเศร้า เราจะค้นพบว่าความเศร้าคือประตูบานหนึ่งที่พาเราไปสู่ความเติบโตภายใน แม้จะเป็นทางที่ต้องเดินช้าๆ แม้จะรู้สึกเปล่าเปลี่ยว แต่ภายใต้ความเงียบเชียบของมัน เต็มไปด้วยบทเรียนที่มีค่ามหาศาล บางครั้งความเศร้าทำให้เรารู้ว่าคนคนหนึ่งมีความหมายกับเรามากแค่ไหน บางครั้งมันสอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยมี บางครั้งมันเปิดโอกาสให้เราได้ให้อภัยตัวเองและให้อภัยผู้อื่น บางครั้งมันผลักเราให้นั่งนิ่งๆจนในที่สุดก็พบคำตอบที่กำลังตามหา อย่ากลัวครูผู้ใจดีคนนี้ ความเศร้าไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เหมือนครูที่มาเยี่ยมแล้วก็จากไป แต่ระหว่างที่อยู่ด้วยกันหากเราไม่ต่อต้าน หากเรายอมรับและตั้งใจเรียนรู้ เมื่อวันหนึ่งความเศร้าเดินจากไปแล้ว เราจะเหลือไว้แค่ปัญญาที่เติบโตขึ้น และหัวใจที่เข้าใจตัวเองมากขึ้น ความเศร้าไม่ใช่ศัตรูที่ต้องเอาชนะแต่คือครูผู้แสนใจดีที่เราควรน้อมรับ ครูที่สอนให้เรารู้ว่าชีวิตไม่ได้มีแต่ความสุข แต่แม้ในความเศร้าเราก็ยังเติบโตได้อย่างงดงาม ไม่มีใครบนโลกนี้รอดพ้นจากความเศร้ามันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ เป็นเงาที่เดินคู่มากับความสุขและบางครั้งก็ปรากฏตัวเด่นชัดเสียจนเรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นสีเทา แต่ในความเป็นจริงความเศร้าไม่ใช่ศัตรูที่ต้องเอาชนะมันคือแขกผู้มาเยือนที่มีบางสิ่งจะบอกเรา อยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจรับฟังมันอย่างอ่อนโยน หรือจะผลักไสมันด้วยความหวาดกลัว การอยู่กับความเศร้าโดยไม่จมปลักคือศิลปะของการมีชีวิตอยู่ด้วยใจที่เข้าใจตัวเอง เป็นการหัดวางใจในความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องรีบหาทางออกไม่ต้องรีบทำลาย หรือแม้แต่ต้องรีบหายดีแต่เป็นการอยู่กับมันอย่างมีสติ ความเศร้าผู้มาเยือนที่มากับความเปราะบาง ความเศร้ามักจะมาเมื่อเราสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง คนรักความหวังความฝัน หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมันมากับความเงียบความเปลี่ยวเหงา และคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่ความเศร้าก็มีภาษาของมัน มันบอกเราว่าเราเคยรักใครสักคนจริงๆ เราเคยคาดหวังกับชีวิตจริงๆ เราเคยทุ่มเทให้กับบางสิ่งอย่างมีความหมาย และการที่มันหายไปมันทำให้เรารู้ว่าเรามีหัวใจ ในมุมมองธรรมะความเศร้าไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรือเป็นสิ่งที่ต้องรีบกำจัด แต่มันคือเวทนา ความรู้สึกที่เป็นผลจากการกระทบของอารมณ์และความคิด ถ้าเรามีสติพอเราจะรู้ว่าเวทนาไม่เที่ยงมันมาแล้ว ก็ไปเหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้า อยู่กับความเศร้าอย่างไรโดยไม่จมปลัก ยอมรับไม่ผลักไส การจมปลักในความเศร้ามักเกิดจากการปฏิเสธความรู้สึกนั้น เรารู้สึกเศร้า แต่เราบอกตัวเองว่า ห้ามเศร้า หรือฉันต้องเข้มแข็งกว่านี้ ผลก็คือ เราแบกสองชั้น ความเศร้าและความรู้สึกผิดที่รู้สึกเศร้า การยอมรับคือการบอกกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันเศร้า แล้วแค่นั้น อยู่กับมันโดยไม่ตัดสินไม่เร่งรัดตัวเองการยอมรับไม่ได้แปลว่า เรายอมแพ้แต่แปลว่า เรากำลังซื่อสัตย์กับสิ่งที่ใจรู้สึก รู้เท่าทันโดยไม่กลืนไปกับมัน บางครั้งความเศร้าเหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาในใจ ถ้าเราไม่มีสติเราอาจถูกคลื่นนั้นพัดพาไปจนจมหาย แต่ถ้าเราฝึกที่จะรู้เท่าทัน คลื่นนั้นเราจะสามารถยืนดูมันผ่านไป คำสอนในพระพุทธศาสนาชี้ว่า รู้ทันเวทนา คือการรู้ว่าสิ่งที่กำลังรู้สึกอยู่นั้นไม่ใช่ตัวตน มันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยแล้ว มันก็จะดับไปไม่ต้องทำอะไรกับมันมากแค่รู้และปล่อย ให้อภัยตัวเองและให้เวลากับการเยียวยา หลายครั้งที่เราตำหนิตัวเองว่า ฉันไม่น่ารู้สึกแบบนี้เลย หรือฉันอ่อนแอเกินไป คำเหล่านี้ยิ่งทำให้เราเจ็บลึกกว่าเดิมการมีใจอ่อนโยนต่อความเศร้า คือการพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง แล้วหายใจลึกๆเพื่ออยู่กับสิ่งที่มันเป็น บางความเศร้าไม่ได้ต้องการคำตอบแต่มันต้องการเวลา เหมือนบาดแผลที่ต้องการเวลาเยียวยาไม่ใช่ยาที่แรงขึ้นเรื่อยๆ ความเศร้าคือครู ถ้าเราฟังความเศร้าด้วยใจที่เปิดกว้างมันอาจบอกอะไรบางอย่างกับเรา บางครั้งมันชี้ให้เห็นสิ่งที่เราให้คุณค่าจริงๆ บางครั้งมันเปิดทางให้เราเติบโต บางครั้งมันสอนให้เราถ่อมตัวและยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต หลายคนกลายเป็นคนลึกซึ้งขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้น เพราะเคยเดินผ่านคืนวันที่เต็มไปด้วยน้ำตา เพราะเคยเผชิญกับความเศร้าโดยไม่หันหลังหนี อยู่กับความเศร้าโดยไม่จมปลักไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเป็นหนทางที่สวยงามสำหรับผู้ที่เลือกจะเดินไปด้วยใจที่อ่อนโยนและมีสติ ชีวิตไม่จำเป็นต้องไร้น้ำตาจึงจะเรียกว่าดีได้แต่ชีวิตที่เข้าใจแม้กระทั่งน้ำตาของตัวเองต่างหาก ที่จะทำให้เราเข้มแข็งในแบบที่ไม่ต้องแข็งกระด้าง สุดท้ายแล้วการอยู่กับความเศร้าอย่างมีเมตตาต่อตนเองคือการเดินทางกลับเข้าสู่ใจอย่างแท้จริง